ที่สุดแห่งการรอคอย ยอดสุด สุดยอดวัตถุมงคลส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อโสธรรุ่นพิเศษ พระแก้วสารพัดนึก หลวงพ่อโสธร รุ่นประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยเก้า ปีกรมตำรวจ แก้วสารพัดนึก ร่ำรวยรวดเร็ว ดวงแก้วส่องสว่างให้ชีวิต การงานรุ่งโรจน์ เกราะแก้วกำบังกาย สุขกายสุขใจ กำแพงแก้ว คุ้มครองครอบครัวสาวกบริวาร ลูกหลานสุขสบาย พระแก้วสารพัดนึก หลวงพ่อโสธร เข้าพิธีพุทธาภิเษก ห้า วาระ วาระที่หนึ่ง ร่วมพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานบุญเดือนห้า ณ วัดโสธรวราราม วรวิหาร ตำบลหน้าเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยพระภิกษุสงฆ์ พระผู้ใหญ่ และพระเกจิจากทั่วประเทศ ร่วมพิธี ห้า วัน วันละ หนึ่งร้อยเก้า รูป พระเทพภาวนาวชิรคุณ วาระที่สอง พิธีมหาพุทธาภิเษก พระแก้วสารพัดนึก หลวงพ่อโสธร รุ่นประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยเก้า ปีกรมตำรวจ ณ วัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเทพสมุทรวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง วาระที่สาม พิธีมหาพุทธาภิเษก พระแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อโสธร รุ่นประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยเก้า ปีกรมตำรวจ ณ พระอุโบสถ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระราชสมุทรวชิระโสพล หลวงพ่อท่านเจ้าคุณโสพล เจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร วาระที่สี่ พระแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อโสธร รุ่นประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยเก้า ปีกรมตำรวจ ณ วัดเขาตะเครา หลวงพ่อทอง อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเดชพระคุณพระครูพุทธรัตนาภิบาล เจ้าอาวาสวัดเขาตะเครา วาระที่ห้า งานบุญมหามงคลพิธีพุทธาภิเษก พระแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อโสธร ณ วัดไร่ขิง พระอารามหลวง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระราชวัชรธรรมโสพล หลวงปู่ศิลา สิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ พระแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อโสธร จัดทำครบทั้งเจ็ดสีประจำวันเกิด พร้อมแบบเนื้อแก้วบริสุทธิ์ ดุจดวงจิตสว่างใส ใช้เสริมดวงตามธาตุของแต่ละบุคคล จัดทำขึ้นทั่วพร้อม ทั้งพระเครื่องและพระบูชา สมปรารถนาสารพัดนึก ด้วยบารมีพระแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อโสธร